Temkoot สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Temkoot นะคะ อยู่กับเทมโปอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหนูจะมาเล่นสมุดดูแล baby ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ มา มานอนเร็ว ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะ อ่ะ นอนกอดตุ๊กตาด้วยจะได้หลับฝันดี มา เช้าแล้วนะ ตื่นได้แล้วจ้า ตื่นละก็มาอาบน้ำจ้า อ่ะ นี่จ้าของเล่น ต่อมาใส่สบู่จ้า ตามด้วยการถูตัว อาบน้ำเสร็จก็ต้องเช็ดตัว ต่อมาก็มาแต่งตัวและใส่แพมเพิร์สกันค่ะ ขั้นแรกก็ต้องเอาผ้าเช็ด เพราะตอนนี้เหม็นมากค่ะ ถูเยอะๆจะได้หอมๆ ต่อมาก็ทาแป้ง วันนี้จะเอาแพมเพิร์สสีอะไรดี สีส้มก็แล้วกันค่ะ อ่ะ ใส่ไปเลย ต่อมาก็เลือกชุด ชุดนี้ไม่เอาดีกว่า ต่อมา โอเคเลย เมื่อเลือกชุดได้นะคะ เราก็จะทำการใส่ให้น้องเบบีเลยค่ะ เมื่อใส่ชุดเสร็จก็มากินข้าวกันเลยค่ะ นั่งตรงนี้นะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาชงนมกันเลยค่ะ ขั้นแรกก็เปิดฝาขวดนมค่ะ และเปิดฝานมผงและเทนมผงทั้งหมด 4 ช้อนค่ะ เมื่อเทครบทั้งหมด 4 ช้อนแล้วนะคะ ก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝาขวดนมเขย่าค่ะ เมื่อเขย่าเสร็จนะคะ ก็ให้น้องเบบีกินได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องเบบีของเราก็กินนมเสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาให้น้องเบบีของเรานะคะ เลือกกันค่ะว่าจะกินอาหารสีอะไรนะคะ อาหารของเราก็มีทั้งหมด2สีนะคะ ก็คือสีส้มกับสีเขียวค่ะ ค่ะ น้องเบบีของเราก็เลือกสีส้มนะคะ ค่ะ เมื่อเทอาหารของน้องเบบีเสร็จเราก็จะทำการป้อนน้องเบบีกันเลยค่ะ ค่ะเมื่อน้องเบบีของเรากินอาหารเสร็จนะคะ เราก็จะให้น้องเบบีของเรามานอนเปลกันค่ะ ค่ะก็จบเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับสมุดดูแลเบบีของหนูนะคะ ค่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ของหนูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ค่ะและคลิปหน้ามีสอนทำสมุดดูแลเบบีด้วยค่ะ ก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ